วันนี้เราจะไปปล่อยพาน้องหมีน้องขาวไปปล่อยปลาเนี่ยค่ะ เนื่องจากปลาน้ำมันลงแล้วมันอยู่ใต้ถุนเยอะมาก ที่บ้านมีสระน้ำ <laughs> ไม่ใช่ค่ะน้ำท่วมแล้วขัง ปลาเล็กปลาน้อยเต็มไปหมดเลย มีปลาดุกปลาหมอแล้วก็ปลากระดี เนี่ยค่ะ เยอะแยะเลยเดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยที่น้ำน้ำตรงไหนก็ได้ แต่ว่าเอาให้รอดก็พอ เดี๋ยวจะพาน้องหมีน้องขาวไปด้วย อันนี้น้องขาวไหนน้องหมี อันนี้น้องหมี เราจะไปปล่อยปลากัน แล้วก็ไปเกี่ยวหญ้าให้หนูด้วยนะคะเราก็จะผ่านทางวัดค่ะ เราต้องมาเส้นนี้เพราะว่าเจ้าหมีเจ้าขาวสร้างศัตรูไว้เยอะ <laughs> ไปตรงไหนก็มีแต่ <laughs> พวกวิ่งไล่ <laughs> เราก็เลยต้องซิกแซง <laughs> มาทางเส้นนี้ค่ะปลอดภัยเพราะว่าไอ้ลูกสมุนวัดยังรู้ไม่ทันว่าเรามาทางนี้กัน เราก็เลยแอบมาก็เลยยังไม่มีใครดักแวนค่ะแวนในพี่น้องนกค่ะ ถ้าเกิดมีใจอยากตามมารีบตามมาเลยนะคะ ไปดูน้ำก่อนเยอะโมก ไปเกี่ยวหญ้าด้วย แล้วก็ไปปล่อยปลาอ้าวพี่มีพี่ขาวไปไหนเนี่ย ตามไม่ทันแหละลีลาค่ะนู่นนู่นนู่นลีลานู่นวิ่งดุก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 นู่น <laughs> เร็ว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 ลีลาค่ะ ฉี่ตลอดทางอึบไม่อย่างเท่ฮึบฮึบฮึบนี่ดูปลาเลยค่ะ เต็มกระมัง เอ้ย เต็มถังเลยปลาเล็กปลาน้อยค่ะ เอาไปปล่อยก่อนจะเผื่อเขาจะเป็นตัวใหญ่ในอนาคต นี่พี่ขาวห้าวพี่ขาวเร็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 วพี่ขาวเร็วเรามีบอดี้การ์ดนำขบวนค่ะในแป๊ะนุ่นนุ่นนุ่นโอ้ยดูพี่หมีนู่นพี่หมีอยู่นู่นอือหือลีลาหวานเจี๊ยบนี่ค่ะ อากาศดีมาก อันนี้กำลังเกี่ยวข้าวค่ะ เกี่ยวมือค่ะโดยไม่ได้ใช้รถเลย เกี่ยวมือค่ะ เกี่ยวมือ พอดีหนูอยู่บนรถมอไซค์นะคะ ภาพมันก็เลยจะสั่นๆนิดหน่อย พี่ขาวมาแล้ว แต่พี่หมีอยู่นู่น พี่ขาวสู้สู้พี่ขาวสู้สู้อืมแหวนค่ะแหวนตรึบถึงแล้วค่ะ เป็นไงคะบรรยากาศดีแค่ไหน บรรยากาศเขียวค่ะ ตอนนี้แดดออกนิดหน่อย ก็เห็นแดดออกสามประมาณสามชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวบ่ายๆก็เริ่มมีเมฆก้อนเมฆแล้ว ช่วงนี้ท้องฟ้าเปิดค่ะ ท้องฟ้าเปิด แล้วก็เลยออกมาแต่เช้าหน่อย เดี๋ยวปลารอไม่ได้ เดี๋ยวปลาจะน็อกเอาท์เซลค่ะ เดี๋ยวจะตายซะก่อน ก็เลยต้องมาก่อน เดี๋ยวดูหน้ากันหน่อย เย้เย้เย้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคอลแคแลค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปปล่อยปลากันนะคะ ปลาเยอะมาก <laughs> ใกล้ถึงแล้วค่ะ ใกล้ถึงแล้ว เราปล่อยตรงนี้ดีกว่า ไม่ค่อยมีคนกวนเขาด้วย ถ้าไปฝายใหญ่ตรงนู้น โอ้โห คนเยอะมาก อ้าว พี่หมีพี่ขาวไปไหน เราจะพามาปล่อยปลาเนี่ย หายนู่นละ อู้น้ำขึ้นอีกแล้ว ปึ๊บ ถึงแล้วค่ะ น้ำแรงมาก ไม่ น้ำแรงมากค่ะ เดี๋ยวเราจะปล่อยตรงนี้ โอ้โห พี่หมีพี่ขาวยังมาไม่ถึงเลยค่ะนุ่น พี่หมีมองไม่เห็นเงาเลย โอ้จะได้ปล่อยไหมเนี่ย นุ่นนุ่นหวานเจี๊ยบมากกระเปียกกระเปียกเลย <laughs> นู่นค่ะ โอ้โห เห็นแบบไกลๆ เดี๋ยวซูมไกลๆจะได้รู้ว่ากล้องเราชัดแค่ไหน โอ้โห นู่น อันนี้คือซูมนะคะ แท้ที่จริงอะไกลมอง พี่หมีเขาสไตล์หวานเจี๊ยบค่ะ เร็วๆหมีเร็วๆ ขาวมาเร็วมาปล่อยเร็ว มาเร็วๆ ยังยังมาไม่ถึง นี่ค่ะ เตรียมแล้วคนปล่อยเตรียมจะปล่อยแล้ว พี่หมีพี่ขาวยังไม่มาเลย เดี๋ยวมาปล่อยปลาด้วยกันนะคะ น้ำแรงมาก โห อย่างเท่ ดูแต่งตัวปล่อยปลาซะก่อนค่ะ <laughs> น้ำแรงมาก นะคะ เราจะปล่อยแล้วนะคะ นี่ขอให้มีชีวิตอยู่ที่ดีนะ เติบโตเจริญเติบโตที่ดี เอาชีวิตให้รอดนะ สาธุ อืม เยอะมากค่ะ เยอะมาก ล้างถังให้แม่ด้วย ไปแล้วเรียบร้อย ยังไงก็รอดค่ะ น้ำเยอะไม่ค่อยมีคนกวน เพราะว่าน้ำมันแรง นะคะ น้ำเยอะไหม เสร็จแล้วภารกิจเราวันนี้ ปล่อยปลาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเกี่ยวหญ้าต่อนะคะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เพราะว่าเราปล่อยคลิปบ่อยแล้วเกี่ยวหญ้า เดี๋ยววันนี้เราจะเป็นแค่แค่คลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวขึ้นรถค่ะ เดี๋ยวขึ้นรถแล้ว เราจะแว้นไปต่อ เดี๋ยวเราจะแว้นไปต่อ เดี๋ยวขึ้นรถหงาย ฮึบ <laughs>